มันจะดีแค่ไหน คุณค่าทางอาหารมันจะเป็นยังไง แต่ถ้ามันไม่อร่อย อันเนี้ย ไม่ดีแน่ ครับ สวัสดีครับ สมาชิก Rich Happy ครับ คิดถึงเนาะ คิดถึงกัน <laughs> โอเค ก็วันนี้มันเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาเจอกัน แล้วก็มาส่งต่อเรื่องราวสุขภาพดีๆให้กันและกันด้วยอาหารดีๆ อาหารที่ให้ประโยชน์และให้คุณค่าดีๆกับสมาชิกที่จะเติมความสุขให้กับ ชีวิตกับ Rich Happy อุ้ยวันนี้เราจะมาเติมอะไรกันดีให้กับสมาชิกของเราในวันนี้ พูดง่ายๆครับ หลายๆคนหลายสมาชิกหลายๆท่านน่าจะมีได้มีโอกาสได้ซื้อไปแล้วนะครับ ตัว ผลิตภัณฑ์ N Pro Plus นะครับ และหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือโปรตีนหรือมันคือโกโก้ แล้วมันมีอะไรอยู่หรือไม่ กินแบบไหน กินยังไง ใครกินได้บ้าง หลายๆคนคงสงสัย วันนี้เดี๋ยวผมจะมาไขข้องข้องใจเล็กๆน้อยๆ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครได้ซื้อไปแล้ว ลองพลิกด้านหลังดูนะครับ ในด้านหลังตัวนี้จะบอกเลยนะฮะ รายละเอียดว่าเราใส่อะไรลงไปบ้าง สัดส่วนเท่าไหร่แบบไหนยังไงนะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าครับ ในนี้นะครับ ส่วนผสมสำคัญนะฮะ ที่เราใส่ลงไปก็คืออย่างแรกเลย ก็เป็นโปรตีนข้าวกล้อง และหลายคนรู้จักข้าวกล้อง ทุกๆบ้านน่าจะมีโอกาสได้กิน เพราะอะไร ข้าวกล้อง ข้าวกล้องมีประโยชน์ครับ ข้าวกล้องมีสารอาหารที่สำคัญ ข้าวกล้องมีโปรตีนที่สำคัญ ที่จำเป็นต่อร่างกายด้วยเหมือนกันนะ แต่ในวันนี้เราไม่ได้เอาข้าวกล้องมาบดมาป่นเป็นผงแล้วแล้วใส่ลงไปในกล่องนี้ ไม่ใช่ครับเราใช้เทคโนโลยีในการที่จะสกัดมันออกมา สกัดในสารอาหารที่มีความสำคัญ สกัดในตัวโปรตีนลงมา และเอามาใส่ในกล่องนี้ หนึ่งอย่างที่เราใส่ลงไป ยังไม่พอครับ นอกเหนือจากโปรตีนข้าวกล้องแล้ว เราใส่ถั่วแดงลงไปด้วย ถั่วแดงมีประโยชน์ครับ ถั่วพูดถึงเรื่องถั่วเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยเรื่องของโปรตีนและกรดอะมิโนที่สำคัญและจำเป็นต่อร่างกาย อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จัก และหลายๆคนก็คงกินบ่อยๆ แต่วันนี้ครับเราเอาเทคโนโลยีในการที่จะสกัด สกัดตัวเอนไซม์ สกัดตัวโปรตีนเนี่ยที่มันอยู่ในถั่วแดงเนี่ยเอาเอามานะครับ เอาเข้ามา เอาแล้วก็เลือกเอาเฉพาะส่วนที่มันสำคัญและจะเป็นต่อร่างกายจริงๆ เอาเข้ามาแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องนี้ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็นข้าวที่บอกได้เลยนะ มันมีคุณค่าทางอาหารสูงมาก มีวิตามินแร่ธาตุเนี่ยเยอะเลย อย่างเช่นวิตามิน บี อันเนี้ยในข้าวหอมมะลิจะมีเยอะสูงมาก แล้วก็เขายังมีโปรตีนอยู่ด้วย ประโยชน์แบบนี้แหละครับ เราก็สกัดลงมา ใส่ลงไปในกล่องนี้เช่นเดียวกัน ยังไม่พอครับ ยังมี ข้าวกล้องงอก การที่เป็นข้าวกล้องงอกเนี่ยเขามีคุณค่าทางอาหารอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นต่อร่างกายและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก หากินก็ยาก แต่วันนี้เราได้นำ ข้าวกล้องแล้วมาสกัดออกมาเป็นผง แล้วก็ใส่ลงไปในกล่องนี้เช่นเดียวกัน ลองจินตนาการดูดิครับว่าคุณประโยชน์ที่เราใส่ลงไปเนี่ยสามสี่รายการเนี่ยมันสุดยอดแค่ไหน ยังไม่จบครับ มาต่อข้าวโพดผง พูดถึงข้าวโพด ข้าวโพดก็คือผักชนิดหนึ่งนะครับ เป็นผักสีเหลือง ก็คือพูดง่ายๆของเขาจะอยู่ในกลุ่มไฟโตนิวเทรียนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราก็เอามาใส่เช่นเดียวกัน พูดง่ายๆเราเราจะค่อยๆเติมความสมบูรณ์ เราค่อยๆเติมคุณค่าทางอาหารที่มีความจำเป็นที่มันมีความโดดเด่นในแต่ละชนิดใส่ๆลงไปในกล่องนี้ พูดง่ายๆเติมไม่เต็มเติมไม่ครบกับสุขภาพ ยังไม่พอครับ ต่ออีกฮะ ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วเขาเด่นเรื่องโปรตีนเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราก็สกัดตัวโปรตีนจากถั่วเหลืองมาใส่ในนี้เช่นเดียวกัน ยังไม่พออีก มีงาดำ งาดำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันมีเซซามีน มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย มันช่วยอะไรหลายๆอย่างกับร่างกายได้ เราก็เอามาใส่เช่นเดียวกัน ทุกขั้นตอนทุกส่วนเนี่ยเรามันผ่านกระบวนการในการที่จะสกัด สกัดย่อยออกมาเป็นผงที่มันมีคุณค่าจริงๆ แล้วก็เอามาเติมลงไปใน ผลิตภัณฑ์ ชิ้นนี้ ยังไม่พอครับ ลูกเดือย ปกติถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องลูกเดือยแล้วเนี่ยที่ใกล้ตัวที่สุดคือส่วนใหญ่จะกินกับ นมน้ำอะไรนะน้ำน้ำเต้าหู้อ่าน้ำเต้าหู้เช่นเดียวกันครับ วันนี้นำเอามาใส่ในผลิตภัณฑ์นี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในลูกเดือยเขามีสารอาหารที่มีความจำเป็นและมีประโยชน์ จากลูกเดือยแล้วเนี่ยในนี้ก็ยังประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญและจำเป็นต่อร่างกายอีกหลายอย่าง ลองจินตนาการดูครับ กล่องแค่นี้ซองแบบนี้หนึ่งซองเขาอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร และก็สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย และที่สำคัญนะครับ มันจะดีแค่ไหน คุณค่าทางอาหารมันจะเป็นยังไง แต่ถ้ามันไม่อร่อย อันเนี้ย ไม่ดีแน่ เราไม่ได้ใส่กลิ่นโกโก้นะครับ เราใส่ผงโกโก้แท้เพื่อให้เวลาชงทุกครั้งเนี่ยจะได้รับกลิ่นโกโก้ที่หอม และมีความอร่อยของโกโก้เลย อันนี้เป็นเป็นเทคนิคของโรงงานที่โรงงานเขาทำมาให้ เรา request ไปเลยว่า มันจะดีแค่ไหนถ้ามันไม่อร่อยมันคงไม่ตอบโจทย์กับทุกๆคน ดังนั้นต้องอร่อยด้วย และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดเราอ่านฉลากด้านหลังเนี่ยเฮ้ยเขามีครีมเทียมด้วยนะครีมเทียมมันอันตรายไหมนู่นนี่นั่นจะมีคำถามเยอะแยะมากมายเลย ไม่ต้องตกใจครับ เราใส่ครีมเทียมที่ทำมาจากน้ำมันมะพร้าว ถ้าครีมเทียมที่ทำจากน้ำมันมะพร้าวเนี่ยสบายใจได้ เขาไม่มีไขมันทรานครับ ดังนั้นทั้งกล่องนี้อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็น สารเสริมต่างๆ ปรุงแต่งต่างๆ นานา ก็มีประโยชน์ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย แถมยังให้สุขภาพดีอีกด้วย โกโก้ก็มีประโยชน์นะ แต่คิดว่าถ้ารวมกันทั้งหมดนี่สุขภาพเราดีแน่นอน เติมความสุขให้กับชีวิตครับด้วย N Pro Plus